สวัสดีค่ะ สวัสดี กินข้าวเที่ยงกันหรือยังคะ โอ้สำบายแท้ ผู้จอดล่อคิ้วไหม นอนรอนะคะ งานทอยปากบ่อก็ต้องนอนรอนะคะ คิ้วไผ่คิ้วมั่นจ้ะเปลี่ยนคิ้วกัน หิวเขาไป
เดี๋ยวเราแยก
บอกได้ได้ยักเที่ยวมื่อนี่ของฝ่าย
ได้สิบเอ็ดครับ
ได้สิบเอ็ดนะคะ นอนหาไปยังสิละพี่น้องไม่มีเวียกยัง อันนี้ปลาอะไรนะคะ
หลายตื่นแล้ว
ปลาอะไรของเรา
หลายตื่นแล้วมื้อนี้
ได้ได้หลายตื้นแล้วว่าสัน <laughs> แค่กองไว้กองไว้ เดี๋ยวแฟนจะให้ดู ขณะนี้ได้สองร้อยรถแล้วนะคะโว้ย อ่าสู้ๆจานปอสู้ๆจ้า ถมไปถึงนู่นนะคะ สุดพุ่นละ ร้อยแปดสิบนะคะ งานทอยปากบ่อทางนี้ เอ่อคิดเป็นร้อยแปดสิบ พร้อมดัน ทางอื่นคิดกันเท่าไรจ้า กินข้าวกินข้าว จอดกินข้าวค่ะ ครับ <laughs> อะไรกินข้าวโอเค โอ้ บ่เห็นหงยางพี่น้องใส่แว่นดำ ปานว่ามันเห็นเลยทอแม่บ่เห็นนะค่ะน่ะ บ่ จะพาไปหาอาจารย์ออดนะคะ ถึงเวลากินข้าวแล้ว วันนี้เสี่ยน็อตเพิ่งมานะคะ เสี่ยน็อตไปจ็อบ ไปเอาหินอยู่หนองคาย เอ้ย เอา เอาทรายจ้ะ ไปเอาทรายที่หนองคายมา ขยันจ้ะทีมงานนี่ขยันสุคน รับเฮ็ดสุอย่างจ้ะ ก็แค่เรียกใส่บริการ สุดจัดบาลาดบอกนะคะ โอ้ my god ฮอนแห้งแท้พี่น้อง โอ้ กินข้าวเด้อ โอ้โอ้ นี่ ขออนุญาตนะคะแต่เสียงดังอยู่นิดนึง ยังแมคโคร สิดังแน่ อยากไล่แน่เด้อครับเด้อ ว้า ผ่านค่ะโอ้ย <laughs> จานออดควรเสียบอดเอาได้มาเนี่ยเอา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  <laughs> ว้ายบ่แม่นศูนย์แล้วบ่ กินข้าว เนี่ยมีหยอกเล่นด้วยนะคะ ไม่ธรรมดา โอ้เราจะเปลี่ยนมือให้นะ เสีย อึดบองนั่งประดันบ่
เออ
ฮะ
สบาย
โซฟาบ่
ว่าเนี่ย
ฮะโซฟาเหรอ นี่นะคะ
เออดินเปียก ดินเมื่อกี้เลย
ดินเปียกนะคะ ดินเปียกก็เฮ็ดยากยากแน่แม่นบ่เพราะว่ามันติดบุ้งกีบ่ติดมือบ่อ๋อ
เอ๊ะน้ำไหลแห้งกว่ามัน เบิดแท้น้ำบ่ลง
เอาน้ำมันมาจากไสนี่
เดี๋ยวฟังตาฟังน้ำหมดเลย
โอ้ มันคือได้ซึมมาฮอดปีวะ ชึบ เที่ยวนี้ก็เดี๋ยวเราเป็นเที่ยวสุดท้ายนะคะ ก็จอด ว้าย บ่มีเวียกเนาะ เอ๊ะเดี๋ยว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 พาไปหาเสียน็อต อึ๊บ เปิดหน่อยค่ะ ไปไหนมา
ไปลองได้ครับ
ไปเอาทรายที่ไหนนะ
น้องชายครับน้องชาย
น้องคายขยันนี่ลีจ้ะ เป็นนายหน้าเจาะบาดาลด้วยนะคะ ทีมงานนี้ไม่ธรรมดา <laughs> เอาสู้ยัง
มาดามกันจ้อครับ
หาเงินแต่งเมีย
แบบ เนี่ยหาเงิน
<laughs> กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อโอเค หมวกก็จะปลิว โอ้โห ปวดเท้า วันนี้แฟนก็ได้ ซื้อแกงขี้เหล็ก ใส่ วัวใส่อะไรหนังวัว แล้วก็ เกาเหลาแล้วก็ส้มตำแล้วก็ ย่างปลานิลค่ะปลาเผา ซ้ำนี่เหรอจ้ากินแบบง่ายๆเนาะจ้าพี่น้อง ดินเหนียวนะคะ เหนียวติดรถกันหมด ไปไปทานข้าวด้วยกันค่ะ ถึงเวลาทานข้าวแล้วไปหาผ้าเข่าถ่าทีมงานก่อนจ้ะ มาเด้อมาเด้อ หามเรื่องกองเขาเด้อมื้อนี้ไผก็ได้ มื้อวานทีมงานลืมแต่กองเขาเด้อจ้ะ กองเขานี่เสียอยู่ตลอด บางคน เอฟ ซี ก็บอกว่าทำไมไม่พูดภาษากลาง พูดไม่เก่งค่ะพูดบ่แข็งนั่นล่ะ มันกับบ่หมุ่มภาษาอีสานเฮาคือเก่าล่ะเนาะ มาเด้อมาเด้อจ้ากินข้าวนำกันเด้อบานนี้ แม่นแล้วเด้อบานนี้ แซ่บบ่ตา ตาไล่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ผู้อาวุโสโอเค
อืม กำลังสามขวบหนึ่ง
บ่
เห็นบอกผมกำลังตรงเลย
ผมกำลังฟองดิเดี๋ยวกำลังเกิด
จานปอไปใส่นอนอตีเอ้ย
ลูกศิษย์อัดปากแล้ว
แบบว่าเรือปาก
มันน้ำครับ
นี่ละจ้าตาละเมืองก็กินซ้ำมีละ
ทำคนไปให้ลูกอ้วน
เนาะ ว่ามันมีหัวก้ม
เป็นยังไง
มันน้ำ
เอาแม่
น้ำไม่เสียง
มาค่ะ
ว่าแล้วก็สุดกว่าว่า
เราขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เขาโซ่อะ
โอ้
ยอม